อ่าสวัสดีครับสวัสดีเอ็มกระทะไหม้มาอีกแล้วครับมานี่ มาคือเก่ามายังมาแรงคือเก่าครับมาพอพบกันกับเอ็มกระทะไหม้หากินยังมาแรง วันนี้ก็เมนูง่ายๆครับ อ่าเบิ่งเลย จะมีนี่ครับ หมูสามชั้น พริกพริกตำแล้วครับพริกแกงใบกะเพรา ตอนนี้ครับ หน่อไม้ หน่อไม้ต้มหน่อไม้ดองหน่อไม้ดอง ต้มเรียบร้อย สู่กันลุยกันครับกับ แนวกินแรงแนวกินแรงของเฮาครับกับเอ็มกระทะไหม้ครับ ผัดหน่อไม้ หมูสามชั้นเนาะครับเนาะเมนูง่ายๆ ครับผม เทกระจาดเบิดขวดครับมานี่ เกลี้ยงตับ ตามด้วยพริกเลยครับนะเอาพริกแกงและพริกลงกัน ออกกันไป ใส่ไปเลยครับ หมูสามชั้น ไป เอาด้วยน้ำ หน่อยครับ ต้องคั่วให้มัน หมูเปื่อยๆจะสิได้นิ่มๆครับนิ่มๆ จะแซ่บๆ หมูนิ่มๆคั่วโดนๆ เดี๋ยวเราดูหน่อยยังหน่อย หมูจะได้นิ่มๆนะครับเนาะ อ่ะเริ่มปรุงกันครับบัดนี้ใส่ น้ำตาลปี๊บจักหน่อย ตัดหวานตัดหยัง น้ำตาลปี๊บ เสียให้กลมๆครับน้ำตาลปี๊บ จะจะกลมกล่อม อืม อ่ะเริ่มปรุงกันยาวเลยครับบัดนี้เบิ่งทรงแล้วน่าจะเป็นตะกรอบไปแล้ว หน่อไม้ ใส่เลยครับหน่อไม้ อืม อืม เริ่มหอมเริ่มยังขึ้นมาแล้ว เฮ้ยหอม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 ห่วยเลย อ่ะต่อไปครับใส่เลย น้ำมันหน่อยสองช้อน ใส่แบบคนรวยใส่แบบคนรวยไปเลยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ สองช้อนเพื่อน ปรุงรสปรุงรส ปรุงรสช้อนหนึ่งครับ คนก่อน เคาะกระทะให้เป็นจังหวะ ตามด้วยผงนัวครับผงนัว ผงชูรสนั่นเอง สองช้อนสองช้อนน้อยๆ น้ำปลาหน่อยนึงครับน้ำปลาหน่อยนึง กระทะไปเลย อ่ะ เฮ็ดกับข้าวกินเองก็ต้องซีมครับ ซีมแล้วกัน ซีมน้ำมันซื่อๆหรอก อ่าซีมซีม อ่าซีมนาทีแล้วก็เรียบร้อยครับ ใบกะเพราแน่ใบ มะกรูดแน่ ลงไป ขยี้มันลงไปครับ อ่า โอ้หอมหอมมาแล้ว มานักกว่าเก่าครับ หอมใบกะเพรา เผ็ดสาบในตัวของ หน่อไม้อ่า เบิ่งครับเบิ่ง เรียบร้อยครับมื้อนี้เอ็มกระทะไหม้เจ้าไหนครับเนี่ย